นกตัวที่เราปล่อยไปกลับมา หากินหน้าบ้าน แปลกเหมือนกันเขาไม่กลัวเลย แต่เราก็ไม่ได้ทำร้ายเขา นี่ครับ มันอยู่แถวหน้าบ้านนี่แหละ เรานั่งอยู่เขาก็มา พูดดังไม่ได้ อ้าวไปแล้ว นอนเฝ้าอาหาร ไม่รู้เรื่องรู้ราว นกมาขโมยกินอาหารแล้ว